และในวันนี้ทางโรงเรียนทุ่งยาวปรุงสิทธิ์ของเราก็ภูมิใจเป็นอย่างมากที่จะนำเสนอ การแข่งขันวิทยาศาสตร์เย้ดีใจจังเลยดีใจโอ้ผมรอเวลานี้มาแล้วครูครับผมมีคำถาม ว่ามานาย Siwaphong ว่าแต่หัวข้อในการแข่งขันในครั้งนี้คืออะไรเหรอครับ แล้วเราต้องทำในรูปแบบไหน อาอย่าถามมากได้ไหมครูเป็นครูนะไม่ใช่ไลฟ์โค้ช กูบอกแล้วให้มึงยืนเงียบๆ ห่วย ปัญญาอ่อนไร้สาระ ผลงานของเธอคืออะไรนายเข็ม เอ่อ มันคือการทดลองเทียนดูดน้ำได้อะโอ้ น่าสนใจดีๆ อธิบายมา ปฏิกิริยานี้เกิดจากการที่ก๊าซออกซิเจนถูกใช้ในการเผาไหม้ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมา หลังจากนั้นความดันอากาศที่อยู่ในแก้วเนี่ยจะลดน้อยลงความดันอากาศจากนอกแก้วจึงดันน้ำเข้ามาในแก้วอ่ะ เอออธิบายได้ดีเลยนี่ <laughs> งั้นก็ให้ผมชนะเลยสิ โอเคงั้นเธอชนะไปเลย เอาเงิน ยี่สิบบาท ยี่สิบห้าใบไปใช้ในทางที่ถูกเอาไปสืบสานการเรียนต่อนะลูก
One hour later.
A beautiful sunrise over the hills outside of town. We ride along, smile at each other, knowing the world will keep spinning.